เอาละครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดภาษีนะครับผมเรียกได้ว่าถือว่าเป็นครั้งแรกครับที่พวกเราเข้ามากันนะฮะก็ถือว่าสวยงามครับเดี๋ยวผมสาดไปก่อนครับสาดไปก่อนฮะ สาดไปก่อนนะเพื่อนๆดูฮะ ก็จะเป็น บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับจะอยู่ด้านหน้าเราด้วยฮะแล้วก็จะมีพญานาคทั้งสององค์เลยนะฮะ เรียกว่าสวยงามจริงๆฮะก็จะมี ลงองค์พญานาคครับ นี่ครับตามมาฮะตากล้องมา จะมีนะฮะ พญานาคา สีสุนทองนะครับผม แล้วก็ด้านนี้ฮะ พญานาคาสีปทุมมาครับผม เงินและทองครับแล้วก็ตรงกลางครับ เป็นพระท่านอยู่ปกคลุมด้วยพญานาคด้านหลังครับห้าเศียรเนาะ
อืม
เอ้ยไม่ใช่ห้าเศียรเลยสาม หก เจ็ดแปดเก้าเก้าเศียรครับ
นี่ก็เอาน้ำเอาน้ำมาจากเอคำชะโนดเลยครับ
ครับใช่ครับผมน้ำก็มาจากคำชะโนดนะฮะที่อยู่
คำชะโนดแท้ๆเลยครับ
จังหวัดอุดรธานีฮะ
อืมแต่ว่าตัวนี้เขา
ใช่ครับ
จำลองคือว่าสวย
เราเรียกว่าเป็น วัดพี่วัดน้องกัน
ใช่ว่าแต่เราจะขึ้นไปดูด้านบนใช่ไหมครับ
ใช่ครับด้านขวามือฮะ ก็จะเป็นโบสถ์
นี่ครับ
เก่าแก่เหมือนกันฮะเดี๋ยวเราก็จะไปดูด้านบนกันนะฮะ
เก่าแก่ครับมาแล้วรู้สึก ขลังครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างบนดีกว่า เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนนะ เข้าได้ไหม
สี่หูห้าตา
อ๋อ อยู่ไหน เนี่ยเหรอ
อ๋อแม่สี่หูห้าตา
เข้าไปยังไง ทางเขาปิดปิดปิดแล้วเปล่า
เข้าเลย
ไปถ่ายไป
เมื่อกี้ได้ถ่ายปะไม่ได้ถ่าย
ผมไม่ถ่ายอยู่นะ
ราหูนะครับ เราจะไปดู ด้านในกันนะ นะฮะแต่ว่า เป็นพระเทพทันใจนะครับ ภายในฮะ ก็จะเป็นเขาเรียกว่าพระประจำวันเกิดนะครับ แต่ละวันนะฮะ เรียกว่าสวยงามมากๆครับผม ภายในก็จะมีหลายสำนักสงฆ์หลายๆเกจิเลยนะครับ ก็ ทำบุญเท่าไหร่นะ ก็ ทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะครับผม นะฮะ ของเราฮะ เป็นไงบ้างครับเจ้าวะฮะ
อืมรู้สึกว่ามัน เก่าๆขลังๆเลย ขลัง
เรียกว่าสวยงามมากๆฮะ จริงๆจะมีด้านบนด้วยนะเอ่อคุณพี่ครับด้านบนขึ้นได้ไหมครับหรือว่าไม่ได้
ไม่แน่ใจเดี๋ยวถาม
ปิด
อ๋อ
บอกดิ
ปิดเหรอ
บอกขึ้นไม่ได้
แล้วเพื่อนเดี๋ยวเราจะไป ลอดอุโบสถกันนะฮะไปเดี๋ยวให้เพื่อนบอพาไปฮะ นี่ก็เป็นเวลาประมาณ บ่ายโมงกว่าๆนะครับ ให้จ่าวอนำทีมไป
แหม
นี่ไงอุ้ยเขาน่าจะไม่เปิดป่ะมืดจ้ะ
ใช่เหรอ นี่เหรอเขาให้รอด้วยเหรอ ใช่เหรอ
เอาละ
ทางขึ้น
เปิดหรือเปล่าเนาะ จ่าวอครับ
เฮ้ยนี่ทางลงไง
สำรวจอีกนะฮะ
ฮะ ทางลงไปไหน ทางขึ้นจากข้างล่าง
ทางขึ้น
ขึ้นไหน มันน่าจะมีไฟมั้ง
อ่ะเดี๋ยวเราจะท้าพิสูจน์กันหน่อยนะฮะ
ไฟปิด ห้องน้ำดิ
โอ้
ห้องน้ำ
เอาละครับเดี๋ยวเราจะ
ไม่ใช่ว่ะ
ลงไปดูกันนะฮะ
เขาให้รอดเหรอ
ลอดอุโบสถเลย
อ่ะ
โอ้ว้าวอันซีนมากๆครับเพื่อนๆ ไประหว่างทางเราก็จะยินได้ยินเสียงน้ำไหลฮะ
เออ ไปแล้ว
อ๋อ
นี่เขาว่า เนี่ยอะไรแมวแอบเข้ามาฉี่ใครเจอช่วยแจ้ง ล้างอาถรรพ์เสกโอ้ พิชิตอัปมงคล เปิดลงสามรอบอธิษฐาน
อ๋อ อ๋อไฟเปิดอัตโนมัติโอเคเมื่อกี้เราเขาเรียกว่าเรา กลับกันฮะ เมื่อกี้เราลงไปทางขึ้น มันต้องลงทางนี้
อ๋อเออ
<laughs> เราสวนทางครับไม่เป็นไร
สวนทางอะไรไม่รู้
ถือว่าเราไม่รู้เนาะมันมืดครับผม
ไม่รู้มันมืด
ก็ประมาณนี้กันนะเดี๋ยวให้เพื่อนๆ อ่าได้มาท่องเที่ยวได้นะครับไปพระทำบุญกันนะฮะ
มีไหม
เราจะสำรวจรอบๆไปก่อนแล้วกัน ให้เจ้าวาพาไป เอาละครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็นะครับผมอยู่ด้านข้างนะครับของวัดครับก็จะเจอ ราชินีลูกทุ่งครับหรือว่าพุ่มพวงดวงจันทร์นี่เองครับเป็นศาลานะครับ เอ่อเขาเรียกว่าเป็นรูปเหมือนของอ่า พุ่มเจ้าแม่พุ่มพวงดวงจันทร์นะครับเราก็ขออนุญาต ถ่ายรูปนะครับถ่ายวิดีโอนิดนึง หรือว่าแต่บอเขาจะทำอะไรนะฮะ
ขอสองตัวครับแม่พุ่ม
เรียกได้ว่าเสี่ยงทายอีกเช่นเคยนะฮะ
แม่พุ่มขอสองตัวนะแม่
ก็ เป็นไงครับเกิดอะไรขึ้นครับ
ขอแม่เขาสองตัว แม่เขาให้มาแล้วสี่ตัวนึงแม่นะ
มาแล้วฮะ หนึ่งตัวนะครับ ขออีกเลขหนึ่งสวยๆครับเจ้าแม่ครับ
สองตัวนะแม่ แม่นะ
นะฮะ
สี่หกแม่ให้สี่หก
ว้าว สี่หกนะครับมาแล้วครับสองตัวครับ
แม่
ก็ เอาไปลองเสี่ยงดวงกันดูเนาะนะครับ
ใช่แม่แม่ให้สี่หก
ก็
เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนดีกว่า
เรียกว่า
โอเค แม่
โอเคเนาะประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเราก็จะไปจุดต่อไปอัปเดตให้ครับ
ขึ้นไปเขาเรียกว่ายังไงอ่ะ เขาเรียกว่าข้างบนเป็นอะไร เป็นเป็นอะไรเขาเรียกเป็นอะไร เป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรบอกไหม คล้ายๆยังไง
ไปเดี๋ยวเราลองขึ้นไปดูด้านบนกันนะฮะ
เราดู
จะเป็น เป็นตึก สูงๆนะที่เราเห็น จากด้านนอกเข้ามานะ เราจะพาเพื่อนๆไปดูกัน
เอียง
ว้าว เจอแล้วครับ มันจะเป็นพระพุทธรูปนะ เรียกว่าสวยงามมากๆ
มันเกิดการว่าลอตเตอรี่มา
อ๋อ
ลอตเตอรี่มาพับ
จะเป็นน่าจะเป็นกฐินป่ะใช่ฮะ เห็นเงี้ย ก็เรียกได้ว่าใกล้จะ ถึงเทศกาลลอยกระทงแล้วด้วยนะฮะอ่านะฮะก็ถือว่าอัปเดตให้เพื่อนๆก่อนเลยแล้วกันนะฮะ อ่ามีขึ้นไปอีกนะครับเดี๋ยวเราจะตามจ่าวอขึ้นไป อ๋อจะเป็น
เป็นแบบ
รูปเหมือนนะครับพุทธรูป
เป็นโรงเรียน ใช่ไหมครับเป็นโรงเรียนใช่ไหม
นี่จะเป็นเหมือนห้องสมุดนะครับ
มาเที่ยว
เกิดอะไรขึ้นครับแต่ว่า
พี่เขาบอกว่าน่าจะปิดขึ้นไม่ได้ล็อก
ใช่ ประตูล็อกนะฮะ
อ่า
ก็ด้านบนจะเป็นเหมือนที่สอนหนังสือเด็กๆด้วย
อ่าแล้วก็เป็น
เนาะ นะครับก็
พวก เขา
เราก็ตกใจนิดหน่อย
เป็นเขาเรียกว่าไอ้ ยังไงเกี่ยวกับสารีริกธาตุข้างบน
อืม
เนี่ยเนี่ยข้างบนจะเป็นลักษณะนี้
อ๋อข้างบนจะเป็นอย่างนี้นะฮะ
เขาล็อกไม่ให้ขึ้น
อืมฮะ เรียกได้ว่าน่าจะเหมือนกับคล้ายๆกับภูเขาทองเนาะด้านบนประมาณนั้นเจดีย์ใหญ่ ครับ น่าจะไม่มีอะไรฮะทางนี้ ฮะ เดี๋ยวเราจะไปจุดไหนต่อครับ
อ๋อเป็นโรงเรียน
จ่าวะฮะ
แต่เราก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วก็เราก็น่าจะกลับแล้ว
นี่หรือเปล่าวะไม่ได้ขึ้นตรงนี้
อ๋อให้ขึ้นเหรอ
ที่จะทะลุสีเหลืองๆอ่ะ
เหรอ
ไม่ใช่มั้ง
ใช่
เราคงไม่ให้ขึ้นอย่างนี้หรอก
อืม ก็ต้องลองเลย บอกว่าแบบว่า
นะฮะก็ประมาณนี้นะฮะ
อืมประมาณนี้ ทางเดียวกันเลย
เอาละครับผมก็นี่ก็จะเป็นจุดด้านล่างนะครับ นะครับแล้วก็เด็กด้านหน้าเราเนี่ยก็จะเป็นทางที่เราขึ้นไปเมื่อกี้นะครับผม ก็จะมีหลวงพี่ท่านสอนเด็กๆอยู่นะครับ ก็ข้างบนที่ว่าโดนล็อกอะครับก็จะอยู่ทางนู้นบนสุดเลยแต่ว่าเราเข้าไปขึ้นไปไม่ได้นะครับผมก็ถือว่าประมาณนี้แล้วกันเนาะนะครับก็เก็บบรรยากาศนะฮะมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะฮะก็ ผ่านไปผ่านมาครับก็ ไม่ไกลครับในกรุงเทพนี่เองนะฮะวัดภาษีนะฮะก็สามารถมากราบไหว้บูชาขอพรได้นะครับก็จะมีหลายๆองค์เลยฮะ นะครับโอเคก็เดี๋ยวเราก็ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันนะฮะก็อยากรู้ว่าทริปไหนทริปหน้าเนี่ยจะมีที่ไหนจุดไหนยังไงเราอัปเดตให้อีกทีแล้วกันครับ สวัสดีครับ